มื้อนี้ก่อนแก้วก่อนคำฉันนางก็เลิกห้าโมงนางก็จ่มว่าอยากกินอ่อมเนื้อก็พอดีว่ามี เอฟ ซี ผู้หนึ่งก็ขออ่อมเนื้อฉันมาคือกัน มามื้อนี้ฉันก็สิมาเฮ็ดสู่เบิ่งบัดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องมาล้างผักหมี่สี่ใบของเฮาซะก่อน เสร็จแล้วก็ไปหาเปิดหาไงคลังสมบัติของฉันคือเก่า ก็สิมีเนื้องัวพันปีที่ฉันหั่นใส่ช่องฟรีซไว้ ฉันก็เอาออกมาละลาย ที่เฮ็ดไว้เป็นช่องน้อยๆนี่บ่แม่นหยังเด้หญิง เอาไว้ถ้ามาผัดกะเพราทีละสามตอน <laughs> เสร็จแล้วเฮาก็มาหั่นตะไคร้กับหอมแขกเตรียมไว้ ก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเนาะว่าให้ฉันว่าเสียงเว้ากระโชกโฮกฮากฟังบ่ลื่นหูอ๋อยหญิง ฉันก็เว้าจั่งซี้มาแต่เกิดเนาะ เห็นว่าคำเว้าโปกๆแบบนี้ก็จริงใจอยู่เด้ สิมีตั๋วแหน่ก็ตั๋วกินเหล้าหมู่นั่นล่ะ <laughs> แล้วเราก็เอาเครื่องลงไปตำก็มีบักพริกกระเทียมหัวขิงไคแล้วก็หอมแขกนั่นแหละตำๆให้มันละเอียด เสร็จแล้วก็มาหั่นกะหล่ำกะหล่ำก็เหลือจากผัดมาม่ามื้อนั้นล่ะหญิง นั่นตั๋วแฮ่งว่าแล้วตั๋วกะหล่ำหัวเดียวฉันเฮ็ดได้ประมาณสามเมนู <laughs> เสร็จแล้วเราก็เอาต้นหอมเรามาหั่นเตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยผักชีลาวก็มาหั่นๆๆเตรียมไว้คือเก่าฉันก็เคยหัดเว้าเนิบๆไพเราะแล้วล่ะหญิง แต่บักก้อนแก้วก้อนคำมันหัวเราะฉันแหม อันใดที่มันบ่แม่นโตตนเฮาน่ะหญิง มันเฮ็ดออกมาบ่ได้ดีดอกมันฝืน หลังจากนั้นเฮาก็มาเด็ดใบบักกูดแล้วเฮาก็มาซอยผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลู แล้วก็มาเตรียมหม้อมาที่นี่ใส่เนื้องัวพันปีของเฮาลงไป แล้วก็ตามด้วยใบบักกูดที่เฮาฉีกเตรียมไว้ แล้วก็ตักเครื่องแกงที่ตำไว้นั่นล่ะตามลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปหนึ่งทัพพี แล้วก็เอาลงไปค้างไฟบัดนี้แล้วเราก็ทำการคั่ว คั่วนี่ก็ใช้ไฟอ่อนๆถึงปานกลาง คั่วจนมันหอมจนสีเนื้อมันเปลี่ยนพู้นล่ะหญิง เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกลงไป แล้วก็ตามด้วยผักที่มันอยากสุกยากกว่าหมู่ก็คือผักกะหล่ำของเรานั่นเอง แล้วก็ตามด้วยลูกโดดรอให้น้ำเดือดแล้วบัดนี้เรามาทำการปรุงเลย เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัวลงไปทัพพีหนึ่งอุช้อนหนึ่ง แล้วก็รสดี น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยพระเอกของเราข้าวคั่วหอมๆลงไปสองช้อน แล้วก็คนให้มันเข้ากันจักหน่อย ซิมเบิ่งรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ผักลงไปบัดนี้ ฉันสิบอกว่าผักอีเลิศนั่นฉันก็บ่ได้ซื้อเดะ ฉันเก็บอยู่ข้างเซเว่นหน้าหอนี่ล่ะ <laughs> เบิ่งแล้วมันบ่แม่นอ่อมเนื้อเดะนี่หญิง มันอ่อมผักใส่วิญญาณเนื้อคักๆ เสร็จแล้วสีสันก็สิประมาณนี้ล่ะ แต่ว่ารสชาติก็สิเหมือนเดิม นัวผงชูรส <laughs> พอแต่เฮ็ดแนวกินใกล้สิแล้วเนาะหญิง เพื่อนบ้านฉันก็โทรมาบอกว่ากระเทียมเบิดว่าซั้นขอกระเทียมจักสองสามกีบแหน่ ฉันก็เลยใส่ก้อนแก้วก้อนคำให้นางขี่รถมอเตอร์ไซค์เอาไปส่ง แต่ก็หารู้ไหมหญิง มันเป็นกลยุทธ์ของเพื่อนบ้าน พอแต่ผัวฉันฮอดเรือนเพิ่นเนาะ เพื่อนบ้านนางก็ถ่ายรูปมาให้ฉันเบิ่งนี่ โอ๊ย ตั๋วเอากระเทียมคักๆ แต่ฉันก็บ่ว่าหยังให้ดอก มันเป็นการแก้เมื่อย เพราะว่าบ่ทันโดนเดี๋ยวนางก็กลับมา พอแต่มาฮอดแล้วฉันก็ฟ้าวจัดแต่งแบ่งบายหาพาข้าวลง นางก็กินซัดเอาซัดเอาบ้ามๆคำบักใหญ่ เห็นนางกินแซ่บฉันก็มีความสุข แต่ก็ยังมีคำเว้าเด้หญิง อ่อมเนื้อเขาบ่ใส่เด้อใบบักกูดนั่น